โอเคครับผมก็ขอกลับไปชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft นั่นเอง เย้ ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิว mod Godzilla นะครับผม เมื่อไม่เมื่อไม่ต้อง ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผม เราไปดูกันเลย นี่ก็คือไก่ก็เอ้ย ไข่ครับผมไม่ใช่ไก่ ไข่ก็อดซิลล่าที่ผมได้มานะ บางไข่อาจจะไม่ใช่ก็อดซิลล่านะครับ ตัวไหนที่ผมหยิบมาพี่ก็ขออภัยด้วยนะ ผมจะเปลี่ยนให้อยู่นะครับ แมปไก่ใบสุดท้ายไว้ในนี้ โอเคเรามาดูตัวแรกกันดีดีกว่า ก็จะเป็นก็อดซิลล่าแมกมานะผมแมกมาก็อดซิลล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นก็อดซิลล่าเวอร์ชันอ้าวหายไปไหน ก็เป็นแบบลาวาเลยนะครับ ตัวที่สองนั่นมันเป็น มูโตรใช่ไหม นั่นไม่ใช่มูโตรครับผมเฮ้ยสู้กันแล้วสู้กันแล้วทุกคนดูโอ้โหตัวนี้กับแตกครับผมโดนก็อดซิลล่า ดูนะกำลังจะปล่อย Atomic Breath เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาจะปล่อย Atomic Breath ตัวไหนอ่ะปล่อยแล้วครับเห็นไหมคลิปหลังเขามีเรืองแสงแล้วเห็นไหมอ่าเห็นไหมครับ นั่นตายแล้ว โอเคเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น ทางด้านของอะไรวะนะ สู้กันอีกแล้วเหรอ ไอ้ที่ขวกตัว ไอ้ที่ขอกนี่คืออะไรเนี่ย นี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่ได้ดูหนังก็อดซิลล่าเยอะเลย คุณก็ไม่อาจจะไม่รู้จักบางตัวอาจจะรู้จักนะครับ ผมเป็นคนพูดไม่ตรงอันนี้ก็จะเป็นคิงกิโดร่านะครับ ผู้ปราบตลอดกาลของก็อดซิลล่านะครับผมดูโคตรเท่นะครับ ผู้ปราบตลอดกาลของก็อดซิลล่าโอเค ต่อไปก็จะเป็น ลูกของมอนชามอนท่าครับผม เห็นไหมก็จะเป็น เออยังเป็นหนอนอยู่น้ำน่ารักน่ารัก อันนี้อะไรวะเนี่ย แมมมอสไง อยากรู้นี่อะไร <laughs> มันคืออะไรวะนะ มันเหมือนแมมมอสครับ แต่ว่าน่าจะไม่ใช่นะ แมมมอสอะไรวะไม่มีหาง ต่อไปครับผม อะไรวะเนี่ย ไม่ผิดน่าจะเป็น เออราดอนใช่ไหม น่าจะเป็นราดอน แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้วะราดอนเดี๋ยวขอวางใหม่เสกใหม่ครับผม ใช่ครับผมเป็นราดอน โอเคเอาไข่ใบนี้ต่อเลยดีกว่าอย่าเอาใบ ก็จะเป็นมอนท่าครับผมโอ้โหโคตรสวยทุกคนดู <laughs> โคตรสวยนะทำสวยจริง ต่อไปก็เป็นไข่นี่ครับผมเจ้าเล่ห์มาก <laughs> วางไปก็จะเป็นมูโตรครับผม เป็นมูโตรสำหรับใครที่เคยดูหนัง Godzilla ปี สองพันสิบสี่ ก็รู้อยู่ดีว่า Godzilla นั้นออกมาช่วยโลกจากมูโตร ไข่ใบสุดท้ายของเรานั่นก็คือพระเอก Godzilla ของเรานั่นเองครับผมเย้ เห็นไหมปล่อย Atomic Breath ด้วยเห็นไหมทุกคนดู ตอนนี้มูโตรกับ Godzilla ก็กำลังสู้กันครับเฮ้ยเสียงดังมาก ดูดิทุกคนโคตรเท่ mod นี้ครับผม ทำออกมาเหมือนมากครับผม mod นี้ ทำไมเขาไม่ปล่อย Atomic Breath แล้วอ่ะ เอาไงปล่อยแล้วทุกคนดู นี่ เสียงนี่ก็ก๊อปปี้มาแน่นอนใช่ไหมล่ะ นั่นนะครับผม แล้วผมขอเสกเขียวหนีออกไปก่อน โคตรดังครับทุกคน รับร้อยนี่มัน น่าจะแหลกครับผมแหลก แหลก มันแหลกเพราะพี่แกสู้กันเองครับผม โอเคเรามาดูดีกว่าว่าใครจะชนะระหว่าง Godzilla กับมูโตร ก็อดซิลล่าไม่รอด ดูผมพี่แกตีเท่าไหร่แต่มันรู้แต่ก็อดซิลล่าแม่งไม่เป็นอะไรเลย ก็คำไหนที่ไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมรอเอา Godzilla แมกมามาช่วย โอเคเพื่อน มาช่วยแล้ว <laughs> แม่งสูงกว่าตัวนี้ Godzilla ก็เท่ากันนี่หว่า แค่เป็นร่างแมกมานะ เขาสู้กันเองใช่ไหมนะ ดู จะปล่อย Atomic Breath อุ้ย Atomic Breath ของ Godzilla แมกมา คือมันเป็นเหมือนแผ่นอะไรเป็นสี ไอ้นั่นออกมาครับเท่มากดูปล่อยแล้วจะไปแล้วจะไปแล้ว เลือดแม่งไม่ลดเลยล่ะ โอเคครับผมก็เป็นอันแค่นี้เลย นะครับ นะ ก็ถ้าอยากให้ผมรีวิว mod อะไรบอกมาได้หรือว่าจะเป็นรถ เอ้ยหรือว่าจะเป็นเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย เครื่องบิน หรือ Siren Head นะครับ หรือเอออะไรวะจำชื่อ mod ไม่ได้นะ ก็ไม่ได้เล่น Minecraft มานานมาก ไอ้นี่ก็ยังโดนมูโตรอยู่ครับ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยมีเอฟเฟกต์ไฟเท่ทุกคน ทำไมช่างมัน โอเค เป็นว่า เอาเป็นว่าคลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะครับ ผม และ อย่าลืมถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกด LIKE กดแชร์กด subscribe ถ้าเกิดชอบกดติดตามผมด้วยนะ คลิปหน้า สวัสดีครับผมสวัสดีครับอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะ โอ้โอ้ เดี๋ยวเชิญเลยบาย เย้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 เป็นไงล่ะฮ่า ฉันอยู่ในร่างครีเอทีฟไม่มีใครทำอะไรฉันได้ฮ่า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  บ๊ายบายครับ เลิกเล่นดีกว่า